สวัสดียามเช้านะครับผมพบกับผมใน ช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ ผมก็จะพามาเตรียมโรงเรือนเมลอนนะครับผม หลังจากที่เราดายหญ้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ จะ รดน้ำนะครับผม นะฮะ ทำการเปิดน้ำเข้านะครับเพื่อให้ดินมันอ่อนนุ่มนะครับ เราจะได้ขุดง่ายนะครับผม ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ดายหญ้ารอบๆโรงเรือนนะครับ รู้สึกว่าจะรกเหลือเกินนะครับ นี่ครับ เจ๊ โอ้เจ๊หูผึ่งเลยฮะ เจ๊หูนักหรือเปล่า ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอ้โห หญ้ารกมากครับเขียวมากครับ เจ๊ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ในที่สุดเราก็ ดายหญ้าเสร็จแล้วนะครับผมโอเคครับ โอ้โห แปลนมากนะครับผม สะอาดมากครับผม นี่ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหลังนะครับ นี่ใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะครับผม นี่นะครับผม ดายหญ้าเพื่อ กันพวกมดนะครับผม พวกมดพวกงูพวกอะไรพวกแมลงต่างๆนะครับผม กำจัดที่หลบซ่อนของแมลงนะครับผม ที่จะทำให้เกิดเป็นพาหะของโรค เมลอนหรือว่าแตงโมที่เราปลูกนะครับ พาไปเดินดูข้างในนะครับ โอ้โห นี่ขุดเสร็จแล้วเราก็จะตากดินไว้ประมาณ1 อาทิตย์นะครับผม ตากเสร็จแล้วก็โรยปูนขาวนะครับเพื่อทำการฆ่าเชื้อนะครับ พอเสร็จจากการตากดินเสร็จแล้วเราก็จะทำการยกร่องนะครับผมแล้วก็ปลูกเลยนะครับ กระบวนการอาจใช้เวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับผม ต่อจากนี้ผมก็จะไป ทำคอนเทนต์ใหม่นะครับ ไปแจกกล้วยให้กับ น้องๆช้างนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมในช่องการเกษตรแล้วก็ช่องบุญหลายมาแววแล้วก็ช่องไข่ย้อยร้อยล้านนะครับผมวันนี้เรามีคอนเทนต์นะครับผมนำกล้วยไปแจกช้างเด็กๆนะครับผม นี่ครับ กล้วยหวีอย่างสวยนะครับผม
กล้วยสวยงามมาก
ตาม ไปกันเลยนะครับ เชือกแรกที่เราจะเอาไปแจกเป็น ต๊อกแตกนะครับผมต๊อกแตก ต๊อกแตกเสร็จแล้วก็ทองเพชรมิ่งดาว อุ้มบุญ นะครับ เลิฟ นะครับจ้อยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าเดอะแก๊งนะครับผมแจก ทางเดอะแก๊งนะครับ นี่นะครับ เราได้ตัวแล้วบีนะครับ เราก็จะไปกับซาเล้งคู่ใจของเรานะครับ
รายการบริการ
พอดีแดดมันร้อนนะครับก็เลยจะใส่ไอ้ หน้ากากกันแดดนะครับโลชั่นเอาไม่อยู่ครับผม ไป สวัสดีครับ FC ครับผม คอนเทนต์นี้ไม่รู้มาได้ยังไงครับ อยู่ดีก็แวบมาในหัวครับผมโอเคครับ ยอดมากครับ Everything Jingle Bell ครับผม ไปเลย ไปครับไปครับ
มาครับมาครับ
ตัวอยู่นะ ผมตัวเองดูอยู่นะครับ
ไปกันเลยครับกล้วย
เราได้กล้วยแล้วนะครับ
เราจะเอาไปแจกเราเดอะแก๊งช้างน้อย
เอาแตกก่อนนะครับ
ตอกแตกตอกแตก
แล้วเราก็
อันนี้เราจะมาเข้าที่วัดป่าอาเจียนะครับ
ไปทางไหนครับ เอาผม
ไป
สวัสดีครับ เอาเราจะไปทางไหนกันครับ ทางแคบมากครับ <laughs> ไปขายิ้มเลยครับ โอ้ขาไหนครับ
อยู่ที่บริเวณวัดป่าอาเจียนะครับผม ภาพบรรยาก
อะไรกันครับ
แม็กมาแล้ว โอเคครับมาถึงแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับผมแดนซ์มันๆนะครับผม นี่ก็ได้กล้วยมาแจกต๊อกแต๊กนะครับผมตอกแต๊ก1 หวีนะครับผม อันนี้จะ
มาแล้วมาแล้วตอกแตกมาแล้ว
แจกหวีละ1ตัวนะครับผมแจกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต๊อกแต๊กหาพี่หลายแล้ว
จำได้ไหม
หาพี่หลายแล้วจุ๊บพี่หลายแล้ว
จำได้ไหมว่าใคร
กอดหน่อย กอดหน่อยลูกอุ้ยกอดหน่อย
คิดถึงจังเลย
กอดหน่อย รู้ไหมว่าใครนี่
รู้ไหมใส่หน้ากากจำได้ใช่ไหม
จำหน้าได้ไหมนี่ จำหน้าได้ไหม
จำได้ไหม จำเสียงได้ไหม
ไปแล้วไปแล้วแตก อ่ะเอาไปแล้ว มาเล่นดินเลยนะฮะ อ่ะกินกล้วยนะ
เอาไป
อ้ำโอ้โห กินง่ายมากนะครับอร่อย กล้วยลูกใหญ่มากนะครับ
ไปลึกๆนะคะ
อ่ะอาปากอาปาก กอดข้อกอดข้อ โอ้บ่หยาดเลยวะ อุตส่าห์ใส่มันมาให้หยาดได้นี่บ่หยาดเลย
นั่นหน้ากากไก่อิ่มแล้วนะ
โอ้โหนิ่งมากเจอมันหลายนะ นะตอกแตกแล้ว
เดี๋ยวเราตะแก๊ก
อ้าวเจอมันเทิม
ตะแก๊กมานี่เรา มานี่เรา
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ขึ้นรถได้ป่ะนี่
ไปหาบัววันไหม
ไป
หอมหน่อยหอมหน่อย
อ่ะ
หอม
กินก่อน
ก่อนแล้ว
น่ารักมากฮะ โอเคขึ้นรถครับขึ้นรถ
ไปตะแก๊กอยากขึ้นรถใช่ไหมลูก อยากขึ้นรถใช่ไหม
ให้แม่กินด้วยให้แม่กินด้วย
หอมหน่อยหอมหน่อย
เดี๋ยว
ไป หาแม่ไป
เอาอยากกินบอกเอา
ด้วยมาลูก
ออกมาแล้วออกมาแล้วเร็วเร็ววิ่งมาแล้ว
ไปหาพี่การไป
พี่หลายแล้วเราอุ้ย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  โดนตักลงแล้วโดนตักลงแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
เลยเลยเลย
เล่นเลยเร็ว
ตอกแตกนะครับ
กินข้าวกินข้าวเลย
กอดกอดไหนกอดไหนกอดกอดหาพี่โหลแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่เร็ว
อ่ะกินแล้ว กอดได้แล้ว
ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ
กอดพี่หลายแล้ว
ตอกแตกตอกแตก
อาปากอาปากเด็กอันไหมอันไหม อันไหม
กินเยอะเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่
เสียบหลาย อุ้ยเสียบหลายกอดเนี่ย กอดได้แล้วอ่ะเอียง ไปกอดได้กอดหน่อยดู ตอกแตกนะครับตอกแตก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เร็วเร็ว กอดได้แล้ว กอดได้ กอดได้ กอดได้แล้วพี่กอดได้แล้วไปแล้วไปหาแม่ไป ไปเล่นอะไร ไปเล่นผักนะครับอะไร ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ไปแล้ว
เรียกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นยังกันนะเป็นยังกันนั่น
จังเลย บอกพี่ไหล
ขาหลังครับ
เกือบอีกนิดเดียว
ไปแล้ว ไปแล้ว เก๋าเหรอ
ส้นรถ
มาแล้วมาแล้วมาคุยมาแล้ว ไป
ก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อยเร็วก่อนหน่อยก่อนหน่อยครับก่อนหน่อยโอ้ย ก่อนนะครับ
เอาไปเลี้ยงที่บ้านไป ไปครับไปแล้วต้องไปต่อครับผม นี่ครับได้กล้วยมาแล้ว
มาเจอวัดก็เอา
ทางวัดนะครับผม
ช้างวัด เอากล้วยให้ช้างก่อน
เสียงลูก เสียงมึงเสียง เสียงลูก ท่านเลย
สั่งมาถือโอ้
ทางชื่ออะไรครับ
วันใหม่ครับ
วันใหม่นะครับ
คุณแม่มา
เดี๋ยวนะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ตกใจได้ไหมเลยครับ
กินแน่กินแน่อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวกินหมดก่อนเดี๋ยวค่อยกินอีก
ดูน่ารักมากครับ เราพามาวัดนะครับ โอ้เมื่อผีเจอช้างวัดโอ้ จะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
แซ่บเขาก็จะไปยืนเทียบกันครับระหว่างหุ่นกับ คนนะครับ ใครจะน่ากลัวกว่ากัน ดูกันเลยครับ
นี่นะ
เหมือนกันเลยครับ ใครน่ากลัวกว่ากัน
ครับ อันนี้วิบากกรรมก็คือว่า น่าจะเป็นคนเจ้าชู้นะผมไปผิดลูกผิดเมียผิดผัวเขาครับ ทีนี้วิบากกรรมก็เลยโดนหอกแทงนะครับ เข้าตรงระหว่างหำนะครับ ด้วยความเจ็บปวดและทรมานทำให้ลิ้นแลบออกนะครับผม ครับผมวิบากกรรมที่เขาได้ทำไปอันนี้ก็คือโยมบาลนะครับ มาดูฝั่งทางนี้นะครับ
คนนี้เหมือนบุญหลายนะครับ
ไหนนั่งเทียบกันครับ
นั่งเทียบกันครับ
นั่งเทียบกันเลยครับ
คือกันเลยครับ
นั่งเทียบกันเลยครับ โอ้ ครับผม อันนี้วิบากกรรมน่าจะ สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ ทีนี้ตายไปก็เลยไม่มี เสื้อผ้าใส่นะครับผมกลายเป็นโครงกระดูกนะครับ ตัวนี้น่าจะโอ้โหครับผม พูดจาอันเป็นเท็จนะครับ ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสื่อมเสียนะครับ ทำให้ลิ้นนะครับดูใกล้ครับ ทำให้ลิ้นแลบออกมานะครับ ด่าพ่อล้อแม่นะครับผม พูดจาอะไรอันเป็นเท็จนะครับผมเพื่อผลประโยชน์ของตนเองนะอันนี้ก็โดนแบบนี้ครับ
หนาคือประกาศเลยว่ะ
คือว่า
หนาคือกันเลย
นี่นะครับผม ครับ กรรมนะครับผมกรรมยุติธรรมที่สุดนะครับผม
กำนะไม่ใช่แบร์
นะครับ
นี่กำแต่เส้นกระแบร์
ยุติธรรมที่สุดครับ ไปครับเราก็จะไปต่อที่ ทองเพชรนะครับน้องทองเพชรไป
เราไปน้องทองเพชร
ทองเพชรอยู่ไหน
หาทองเพชรกันแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านน้องทองเพชรแล้วนะครับ
โอ้โหกล้วยหวีใหญ่บ้างครับดูดิโอ้โหเนี่ย
ครับกล้วยสวยนะครับหวีสวยมากเลย
ไป
ปักหวีครับให้ทองเพชร
จะดูว่าทองเพชรจะกลัวแล้วเปล่า มีแม่ด้วยนะ เพชรมาแล้ว
น้องทองเพชร
เสียง
แสบบ่แสบบ่แม่ทับทิม ทับทิมแสบบ่
ทับทิมแสบหลายป่ะ
เดี๋ยวเราที่แสบแห้ง
โอ้น้องทองเพชรนะครับ
แสบแห้ง ต้องเผ็ดกินหน่อยๆเลยอ่ะ
ถึงน้องทองเพชรกิน ปลาคือเป็น ตาแสบซะ แซ่บ
แม่น
แซ่บไหน ท่านสิไปใส่กันต่อครับ
หมดแล้ว ตอนนี้ก็ไปหาอุ้มบุญ
ต่อไปเราก็จะไปหาอุ้มบุญ
ต่อนะครับ
ต่อนะครับ ไปกันโลด
อยู่แล้ว
ไปกันโลด
มากันเลย ผู้ใดนั่นผู้ใดนั่น
ผู้ใดนั่นโอ้ย
ผู้ใดนั่นโอ้ย
ฟังนะครับไป นี่ครับเอาไปให้อุ้มบุญอุสนะครับเราจะไปอุ้มบุญแล้วนะครับ
ไปกันโลด
มาเลย แก้มมันสิ
แก้มกระป๋องเลย
แก้มจะมากเลย
เฮ็ดหยังสองคนเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังคอย
ดูดิแก้มโอ้โหน่าจับมากเลย
น้อย100 กิโล
สาวน้อย100 โล พี่หลายบอก
แก้มป่อง เสียงเร็วเสียงมาเร็ว เสียงไหนวะ เสียงครับไม่มีเสียงครับ
ไม่มีเสียงตอบรับจากแม่เล่ที่ท่านเอิ้นกินอย่างเดียว ให้แม่ด้วย เสียงเอาเสียง
ต่อจากนี้ก็ไปบ้านไหนต่อ
ไปไหนต่อครับตอนนี้ครับ
ไปดาวไหม
ไปบ้านดาวครับ ไปกันเลยครับ ก็จะมาบ้านดาวนะครับผม เอากล้วยมาให้น้องดาวด้วยครับ เสียง
เต้นเต้นเต้นหมุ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 นไหมหมุนไหมหมุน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  โอเคครับผมไป
ไปที่ไหนต่อครับ
เดือน
โอ้พ่ออุ้มบุญนะครับ เราก็จะเอากล้วยมาให้ น้องเลิฟนะครับผม ไปกันเลยครับ
นะครับ
จะจำสองคนนี้ได้ไหมครับผม
ป๋อง จะฆ่าได้ไหมเนี่ย
อย่าเข้าอย่าเข้า
มา
เดี๋ยวจำได้ไหมเลย
เลิฟจำได้ไหมเลิฟจำได้ไหมเสียงเสียงลูก มุลุมุลุมุลุเลยลบเลิฟ
หมูมีเสียง
เสียงเริ่มมีเสียงวะ
นี่
เสียงเสียงก่อน
ให้แม่ก่อน
ให้แม่กิน นมไปเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวให้เลยครับ
ความจำเป็นอยู่ครับความแท้ไม่อยู่นะ
อ๋อ
เฮ้ยมันร้อง
ให้เลยครับโอ
แล้วกินเป็
ตรงนั้นทำไม
้
นใหม่เป็นท่อนเดียว
ตรงนั้นทำไมมีน้ำสีเงิน
แซ่บปะโอ้ยนี่สิแซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
นิ่งเลยครับ
แต่แห้งแล้วบอก
แซ่บแห้ง
แซ่บไร
น้ำเงี้ยวบอก
เงี้ยวอะไร
บาสสั่งเงี้ยวหลายเนาะ
มาเลย
แซ่บอูมา ไปหมดเลย
มาป๋อง มาดูมาดู ป๋องมา สงสัยกลัวนะครับ
จะไม่ได้ก็ใครนะครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะครับ
ฟัง
จริงๆก็มาบ่อยครับแต่ปองจำไม่ได้ครับ
เจอหน้ากาก
แล้วเนาะ เมื่อป๋องเจอกับบุญหลายจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่เกิดอะไรขึ้นครับเห่าอย่างเดียว ดูเลิฟวิ่งไปวิ่งมาอ่ะเลิฟ มันจอย
ขอบคุณครับหรือยังเลย
ไปไหนต่อครับ
ทีนี้เราก็จะไป ว่าช้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ผมมีกล้วยมาฝากนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพบกับครอบครัวน้องปีใหม่
ของมาฝากด้วย
วันนี้มีของมาฝาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าตาแต่ละคน
ใครครับ
นี่เป็นวันที่
โอ้ มีกล้วยมาฝากน้องด้วย
ดูเลยครับเทียบเลยครับ
ไม่สิย่านเบิ่นมัน
กลัวไหม
ปีใหม่จำได้ไหม
กลัวไหมครับกลัวไหม
ว้าย อะไรสวย
อย่างเดียว
เสียง
สวยงามมากเลย
ฮาโลวีนบ่ย่านมีกล้วย
มีกล้วยนะ
ปีใหม่บอกเลยจับหอมแก้มเลย
เอา
ไม่กลัวนะ ไปเล่นน้ำน้ำมู
เกษตรกันได้เลย
ได้เห็ดฟางนะครับอันนี้คือเห็ดฟางจากที่ช้างนะครับ
เห็ดฟางขี้ช้าง
กินได้เหรอ
กินได้ครับ
กินได้ครับ
เอาเหรอ
โหเห็ดฟาง
เอาให้แม่ปีใหม่ไปตำป่นนะ
โอ
ตามปนมาครับ
้
ดอกนี้ตำป่นกินทั้งหมู่บ้านนะครับ
นี่ เราใส่แค่ดอกเดียวนอกนั้นก็ใส่ปลาทูอะไรไปเยอะๆเนาะ
ใส่ โอ้
แล้วก็ใส่น้ำสักขันหนึ่ง
ให้บุญหลายทำให้กินดีกว่าอยากชิมฝีมืออ่ะบุญหลาย
ลายจัดการ
นี่
เขาบอกบุญหลายทำกับข้าวอร่อย
ดอกเดียว
เฮ็ดดอก
ทีนี้เราก็จะไปหาบูบานนะครับผม
เราไปหาบอนไทยนะครับ
ไป
ไปกันเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับ
ขอบคุณครับ